สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eyes on the Prize ค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการ revoke DApp ที่เราไม่ได้ใช้ออกค่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้ DApp หรือเล่นเกม Play to Earn อะไรเนี่ย เราจะมีการ approve smart contract ซึ่งการอนุญาตนี้จะทำให้เขาสามารถดึงเหรียญออกจากกระเป๋าเราได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นเรากด approve BUSD บน ApeSwap นะคะ เมื่อ approve เสร็จนะคะ ทาง ApeSwap สามารถดึงเหรียญ BUSD ของเราไปแลกเป็นเหรียญอื่น ๆ ได้ตามที่เราต้องการค่ะ อย่าง ApeSwap นี่ก็เป็น DApp ที่น่าเชื่อถือนะคะ มีคนใช้งานเยอะ ซึ่งการ approve ไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ถ้าเราไป approve กับ DApp ที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ย เราอาจจะโดนดึงเหรียญออกโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ซึ่ง Hardware Wallet ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไป approve DApp ไหนไว้ แล้วรู้สึกว่า DApp นั้นไม่ปลอดภัย หรือว่า DApp นั้นเราไม่ได้ใช้แล้ว การ revoke ออกไปก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ ซึ่งวิธีการ revoke นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมาที่เว็บนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะ revoke ได้เฉพาะกระเป๋า BSC นะคะ อันดับแรกนะคะให้เรา Copy เลขกระเป๋า Metamask ของเรามาวางเลยค่ะ มันก็จะขึ้น DApp ต่างๆ ที่เราเคย approve ไว้ค่ะ ต่อมาก็กด Connect to Web 3 ค่ะ เลือก DApp ที่เราต้องการ revoke แล้วก็กดที่ปุ่มสีฟ้า แล้วก็เลือก revoke เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีการจ่ายค่าแก๊สนิดหน่อยค่ะ จ่ายด้วย BNB ค่ะ ใครใช้ Hardware Wallet ก็กดยืนยันทำ transaction เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ revoke เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกด revoke ทุก DApp ที่เราไม่ได้ใช้เลยนะคะ ซึ่งกดได้ทีละครั้งนะคะ ไม่สามารถกดพร้อมกันทีเดียวได้ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถ revoke ได้นะคะ ซึ่งก็คือเว็บนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งก็จะมี chain อื่นๆ นอกจาก chain BSC ด้วยค่ะ ส่วนวิธีการทำนะคะก็เหมือนกับก่อนหน้านี้เลยค่ะ อันดับแรกก็กด Connect Wallet ค่ะ จากนั้นก็กด Revoke ทำ Transaction แล้วก็จ่ายค่าแก๊สค่ะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ